ค่ะใบเตยจะทำงานเพื่อองค์กรอย่างแน่นอนค่ะเพราะใบเตยพร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะ ยืนอยู่จุดนี้ ด้วยศักยภาพของใบเตยใบเตยคิดว่าใบเตยจะนำพา Miss Perfect Thailand สู่สายตาชาวโลกได้อย่างไม่อายใครค่ะขอบคุณค่ะ
เหลือเวลาใช้ไปทั้งหมด20 วินาทียังเหลือตั้ง 10 นาที
20 วินาทีเหลืออีก10
โอปอตอบดีขึ้นเรื่อยๆเอาไม่ใช่โอปอสุโอ้โหใบเตย
พี่ชัชยา
แม่เห็นไหมบอกว่าเหมือนกัน
หน้าเหมือนกันหน้าเหมือนกันแม่จะบอกว่าหนูตอบดีนะแต่อย่า play safe
อืม
คืออะไรป่ะตอบถามว่าเนื้อหาไม่ผิดเลยแต่ play safe เหลือตั้งอีก10วิฟาดได้อีกเนี่ยฟาดให้กรรมการใจแบบ
ทัดใจดิ
แบบทะลวงใจกรรมการได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตอบอะไรที่มัน play safe กรรมการเขาดูออกว่าแอนแน่กลัวผิดกลัวผิดแล้วแม่งเหลือตั้ง10วินะ
ใช่
ใช่ใช่เนี่ย
เนี่ยนะอะไรเนี่ยโอใบเตยตอบไปทางเวสารตายายไปหน่อย <laughs> เอาแรง
เดินสายนะครับเดินสายตัวแม่
อันนี้ดีนะคุณเนี้ยบอกว่าโอปออย่าคิดมากนะ
ใช่ ใช่
ค่อยๆพัฒนาให้การเป็นนางงามคือความฝันที่หนูรักไม่ใช่การกดดันเพราะคนอื่นอันนี้
ใช่ โอ้ยดีมากดีมากคำนี้
ดีอันนี้
ชอบมากค่ะคำนี้คำนี้ดีมาก
คำแนะนำนี้มงลง
ค่ะ นี่
ไม่เครียดนะ
อยากให้ระบุอ่ะคุณเตยนี่ไงที่แม่บอกว่าคุณ play safe คุณพินบอลบอกว่าอยากให้ระบุให้ชัดเจนกว่านี้ว่าจะให้อะไรกับองค์กรอันนี้กว้างไปค่ะเห็นไหมตรงกับ
องค์กรที่ยังก้าวหน้าและมั่นคง พี่เตย
นี่การที่เรามาเล่นกันอย่างเงี้ยสนุกนะเพราะว่าคุณผู้ชมดูแล้วก็เขามี
จริงสนุกมันชัดเจน ต่อ
เขาเรียกว่า two way communication
อ่า
เพราะฉะนั้นเรามาต้องการปั้นนางงามที่เรารักนะคะแล้วก็ให้ความรู้ซึ่งกันและกันดราม่าไร้สาระไม่ต้องสรนเข้ามาดู <laughs> เราจะดูกันแบบคุณภาพ
อ่าฮะ
นะคะคุณควีนบอกสนุกดีทุกคนน่ารักอ่ะ อีกสองคำถาม
มาฝั่งน้องปอนะคะฝั่งน้องปอคำถามนี้นะคะ บอกตัวเองเหรอ
สิ่งที่ต้องปรับปรุงโอปอลพูด เอาลมออกจากท้องอีกนิดนึง
โอเค
แล้วก็พูดดังอีกนิดนึง สเตรสเสียงอีกนิดนึงลงน้ำหนัก
โอเคนะคะ หากคุณได้เป็นผู้นำประเทศ กฎหมายแรกที่คุณอยากเสนอหรืออยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือกฎหมายอะไรเพราะเหตุใด หากคุณได้เป็นผู้นำในประเทศกฎหมายแรกที่คุณอยากเสนอหรืออยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือกฎหมายอะไรเพราะเหตุใด30วินาทีเชิญค่ะ
กฎหมายที่ปออยากให้เกิดขึ้นในประเทศของเราคือกฎหมาย sex worker ค่ะ กฎหมาย sex worker สามารถได้ apply ได้ไม่ใช่แค่เพศหญิง แต่กับเพศชายและ LGBTQ นอกจากนี้ กฎหมายนี้จะเป็นสิ่งที่คุ้มครองเขา ไม่ว่าจะเป็น equality หรือว่าสิทธิที่เขาควรจะได้รับ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่หาเลี้ยงชีพด้วยการทำงานในแบบของเขา ดังนั้นเขาก็ควรที่จะได้รับสิทธิ์ในการถูกคุ้มครองเช่นกันกับคนทั่วไปค่ะ
โอ้โห
โอ้ เพื่อนข้างๆเครียดแล้ว
อาจารย์ชนินอาจารย์ชนินนะคะแอนดี้อาจารย์แอนดี้บอกว่าโอปอครับ1 eye contact 2 confident 3 concept 4 strength เสียงหนักเบาให้มีและใช้ body สับนะคะ อันนี้ก็เหมือนที่แม่ปุ้ยแนะนำไปเมื่อกี้แล้วค่ะนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดี นะเออเป๊ะ
เป๊ะมาก
อันนี้เป็นการติวกันนะบอกคุณผู้ชมก่อนนะ แม่ปุ้ยเล่นคว้าขึ้นมาไกอุ๊บเนี่ยสองคนนี้ไม่ได้มีการเตรียมตัวทั้งสิ้น
ไม่มีค่ะ มีไหม
สดเลย
เหงื่อที่ออกในมือ
หนูเป็นคน
เดี๋ยวล่ะไอ้อุ๊บ
มือเป็นตะคริว
มันต้องฝึกนี่บ่อยๆนะสำหรับ
ใช่ค่ะ
ใครก็ได้นะ ใครว่างเนี่ยจะไปประกวดอะไรไม่ใช่ว่าโอปอนะเดี๋ยวบอกว่าทำไมฉัน
ใช่
train เดี๋ยวแม่งมีพวกลืมกินยาอีกว่าทำไมฉัน train ในโอปอใครจะลงมาเลยมานั่งเล่นกันสนุกสนุกเนี่ยได้เลย เล่นกันได้เลย
การจริง
จำลองเหตุการณ์จริง
จำลองเหตุการณ์จริงนะคะ
ตอนนี้คนดู1,000คนไหมครับผมแม่ปุ้ยนั่งดู
ตอนนี้ขอบคุณสำหรับ 34,000 กว่าไลค์นะคะ
โอ้
ขอบคุณ
เอาละอีกสองคำถามนะคะใช่ไหมแม่ อีกคนละหนึ่งคำถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปิแอร์บอกว่าใครไม่เครียดแต่กูเครียด
พี่ปิดแอร์ไม่ได้เครียดอย่างเดียวค่ะนางงามก็เครียดค่ะ
เหนื่อยไหมอือปือสู้สู้ลูกอือปือเหนื่อยเปล่า
ไม่เหนื่อยนะเปล่า
เหนื่อยเพราะอันนี้
เหนื่อยเพราะว่าป้ามังกะลีนะ บอกว่าโอปอเลือกตอบได้ทั้งไทยอังกฤษได้ดี แต่ขอให้เพิ่มความมั่นใจและ inner ส่วนเนื้อหาดีแล้ว โอปอเป็นคนที่มีคลังสมองมีสิ่งอยู่ใน cerebrum หนูนะเยอะ แต่ว่าอ่ะอย่างที่แม่บอกอ่ะ อ่ะเปิดดิก cerebrum คืออะไร